วันนี้พร้อมจวดครับฝนไม่ตกนะครับ บรรยากาศดีที่จอดรถเยอะ ย่อยลงมาแตะพุ่นแล้ว ข่อยสั่งขั้น
นอกนั้นดิ อะไร
อเล็ก
ขอบคุณครับผม
บอ ทั้งหน้าเป็นอลูมิเนียมอยู่แต่ว่าทั้งสองเป็นเหล็ก ขั้นหนึ่ง200,000 กว่าบนนี้อลูมิเนียม
ห้าใครก็
เอาจักแล้วฮะเจ้าใจดีอยากออกซอยข่อยเนาะ
ครับปกติก็เลยหอด200,000
เราจะตามติดชีวิตของซุปตานะครับ ชีวิตของหลังเวทีวันนี้
ได้งานรอง
รายการสำรวจโลก
ถ้ามันพอเขากินเราเขาสิเสดอไป
เราจะมา ติดตามกล้องวงจรปิด
มาของหนา
สัตว์โลกผู้น่ารักนะครับ ว่าการใช้ชีวิต เป็นยังไง ขั้นตอนการสืบพันธุ์
พ่อหนามาเด้อสูเสียงเหล่าเด้อ พ่อหนามาเด้อเสียงเหล่าเด้อ นี่หาหัวลกมานั่งใส่ นี่ตัวมาแล้วไป เอ้า
เจซี่เอาเงินไหนไปพอว่านี่
ไปแล้ว
เงินน้องขนาด
เอา โง่แม่อันเพิ่นเอาเงินมาอันให้อันว่า